สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ 1 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ เฉลิมชัยยอดมาลัยให้ ชื่อหัวข้อในวันนี้ว่างามหน้าท่าอากาศยานไทย เนื้อหาทั้งหมดเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เฉลิมชัยบอกว่าข่าวดังเชิงลบหรือว่าข่าวเน่าอีกข่าวหนึ่ง ที่ทำให้บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าสมัยก่อนเรียกว่าการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย หรือหลายๆคนอาจจะเรียกชื่อสั้นๆว่าการท่าเนี่ยนะครับ ข่าวนี้ทำให้การท่าได้รับความสนใจ ในเชิงลบอีกครั้งหนึ่ง ล่าสุดก็มีข่าวว่าทางเลื่อนอัตโนมัติหรือว่าบันไดเลื่อนแบบแนวระนาบที่ท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ย ดูดหรือว่าไปลากเอาเท้าของผู้โดยสารชาวไทยซึ่งเป็นผู้หญิงรายหนึ่งเข้าไปในทางเลื่อน จนทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสขาข้างซ้ายขาดนะครับ หลังจากเกิดเหตุ บริษัทท่าอากาศยานไทยตกเป็นข่าวเน่าดังไปทั่วประเทศในหนนี้เนี่ย ปรากฏว่าผู้บริหารของท่าอากาศยานไทยก็ออกมาบอกว่าขอโทษแล้วก็บอกว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่เกิดปัญหาใช้งานมาแล้ว 27 ปี ก็เลยมีคนตั้งคำถามนะครับว่าท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ยมีทางเลื่อนแบบแนวระนาบใช้งานมาแล้ว 27 ปีจริงๆเหรอครับ หรือเป็นเพราะว่าสมัยก่อนผู้โดยสารที่ใช้บริการของท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ยยังต้องเดินด้วยเท้าภายในเขตพื้นที่ด้านในของตัวอาคารท่าอากาศยานแล้วไฉนผู้บริหารระดับสูงของท่าอากาศยานไทยถึงบอกว่าอุปกรณ์นี้ใช้งานมาแล้วตั้ง 27 ปี แต่เอาละครับในเมื่อผู้บริหารระดับสูงของท่าอากาศยานไทยเนี่ยเขาบอกว่าใช้งานมาแล้ว 27 ปีเราก็ต้องเชื่อตามคำบอกของเขานะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้บริหารหน่วยงานซึ่งดูแลท่าอากาศยานดอนเมืองแต่ทีนี้ มันมีคำถามครับ คำถามที่ตามมาเนี่ยก็คือว่าในเมื่อรู้ว่าอุปกรณ์มันเก่าแก่ขนาดนี้แล้วเนี่ย ได้มีการตรวจตราบ้างหรือเปล่ามีการบำรุงรักษาให้ดีบ้างหรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่สังเกตเนี่ยนะครับอุปกรณ์หลายต่อหลายอย่างในท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่เรียกว่าชำรุดทรุดโทรมมากจนไม่น่าเชื่อนะครับว่านี่คือท่าอากาศยานหลักแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครและที่สำคัญคือของประเทศไทยนะครับ มีคำชี้แจงครับแต่หลายคนเนี่ยไม่เชื่อคำพูดของผู้บริหารการท่าอากาศยานไทย ที่บอกว่าเป็นคำแก้ตัวคือการท่าอากาศยานไทยเนี่ย บอกว่าได้ดูแลบำรุงรักษาอุปกรณ์หรือทางเลื่อนอัตโนมัติตามรอบระยะเวลาการซ่อมบำรุงเสมอมา โดยบริษัทที่ให้การดูแลบำรุงรักษาเนี่ยคือบริษัทฮิตาชินะครับส่งช่างเข้าไปตรวจซ่อมบำรุงทุกๆ3เดือนและก็1ปี ต้องขออภัยนะครับที่บอกว่าสับสนกับคำว่าทุกๆ3เดือนและ1ปีสรุปคือตรวจทุกๆ3เดือนในระยะ1ปีใช่หรือเปล่า แล้วก็บอกได้ว่าก่อนเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ทางเลื่อนไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับไม่มีการสะดุดของการทำงานแต่ก็มีคนตั้งคำถามว่า แล้วถ้าเกิดเครื่องมันเดินตามปกติไม่มีปัญหาอะไรแล้วเนี่ยตัวทางเลื่อนมีปัญหาหรือไม่ล่ะครับ เพราะถ้าหากว่าทุกอย่างเป็นปกติดีแล้วทำไมทางเลื่อนถึงได้ดูดแล้วก็ลากเอาขาของคนเนี่ยเข้าไปได้เกือบทั้งขาล่ะครับเพราะอะไร หลังจากเกิดเหตุขึ้นเนี่ยนะครับทางผู้บริหารท่าอากาศยานก็บอกว่าจะต้องของงบประมาณเร่งด่วนเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นและเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาใหม่ภายในท่าอากาศยานดอนเมืองเพื่อเป็นการเพิ่มความมั่นใจ เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้บริการแล้วก็เพิ่มความถี่ในการตรวจตราอุปกรณ์ต่างๆในท่าอากาศยานดอนเมืองให้มากขึ้น ต้องบอกอย่างนี้นะครับ อุบัติเหตุใดๆก็ตามเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แต่ก็ต้องบอกด้วยเช่นกันนะครับว่าอุบัติเหตุมันป้องกันได้นะครับถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยและที่สำคัญคือผู้ให้บริการหรือว่าเจ้าของสถานที่ จะต้องมีการตรวจสอบอุปกรณ์ทุกอย่างภายในสถานที่ของตนเองเนี่ยให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดตลอดเวลา หากว่าพบเห็นสิ่งผิดปกติใดๆเกิดขึ้น ก็ต้องเข้าไปแก้ไขโดยพลันนะครับหรือไม่ก็ต้องสั่งให้หยุดให้บริการชั่วคราวอย่างทันทีเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา อุบัติเหตุในครั้งนี้เนี่ยคือเครื่องบ่งชี้อย่างชัดเจนนะครับว่าการดูแลอุปกรณ์อำนวยความสะดวกภายในท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ย มีปัญหาจริงๆนะครับ มีปัญหาจนทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงเช่นนี้ขึ้นมา หลายคนบอกว่าโชคดีนะครับที่ผู้ประสบเหตุเนี่ยเป็นคนไทย นี่ถ้าเกิดเป็นชาวต่างชาติจะยิ่งเสียชื่อประเทศไทยมากไปกว่านี้อีก แต่ผู้เขียนเนี่ยกลับมองอย่างนี้ครับ เฉลิมชัยบอกว่าไม่ว่าจะเกิดกับใครก็ตามเนี่ยนะครับความเสียหายกับชื่อเสียงของประเทศมันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกอีกทีนึงว่าข่าวนี้เนี่ยทำให้ข่าวลือที่บอกว่าท่าอากาศยานดอนเมืองติดอันดับท่าอากาศยานที่อันตรายสูงสุดของโลก1ใน29กลายเป็นเรื่องที่ดูแล้วเป็นความจริงขึ้นมาโดยทันที แต่เอาละครับไม่ว่าท่าอากาศยานต่างๆของไทยจะมีปัญหาต่างๆนานามากมายเพียงไหนก็ตามเนี่ยแต่คุณรู้ไหมครับ ว่าเงินเดือนและสวัสดิการของผู้บริหารท่าอากาศยานไทยเนี่ยงดงามมากน้อยขนาดไหน ไม่เชื่อลองเข้าไปดูตัวเลขเงินเดือนของผู้บริหารหน่วยงานนี้ก็แล้วกันนะครับและจะรู้ว่าเงินเดือนเนี่ยงดงามมากน้อยขนาดไหนนะครับ